ไม่ได้
ทำไมอะลูก
รักน้อง
ทำไมอ่ะก็น้องดื้ออ่ะ ฮะ
หนูไม่อยากให้แม่ตีน้องอะ
ก็น้องไม่ฟังแม่อะ
ถ้าแม่ตีน้องอ่ะก็ไม่มีใครชอบแม่อะ
ทำไมตีไม่ได้
น้องตัวเล็กอยู่อ่ะถ้าน้องตัวเล็กอ่ะ น้องจะร้องไห้อ่ะ ถ้าน้องร้องไห้คนเห็นอ่ะคนเขาก็บอกว่า เด็ก ครูใหญ่ที่คนใส่ไม่ดีอ่ะน่าสงสารเด็ก
แล้ว ตีน้องไม่ได้ต้องตีใครอ่ะตีผู้ใหญ่เหรอตีการ์ตูนเหรอ
เป็นที่ต้องตีเป็นเด็กห้ามตี
เหรอ
ใช่
ก็ลูกดื้อลูกไม่ฟังก็แม่บอกว่าแม่ขับรถมันอันตรายแม่หยิบของไม่ได้แล้วทำไมต้องดื้อกันล่ะ
ถ้าแม่บอกว่าแม่ขับรถกู ถ้าแม่บอกว่า ผี ถ้าน้อง แม่บอกว่า
ก็น้องไม่ฟังแม่เลยอ่ะลูก
ถ้าแม่ว่าถ้าขับรถถ้าเราขับรถเจ็บๆอ่ะเจอผีนะ
ก็น้องเมื่อกี้แม่ก็บอกว่าให้น้องให้นั่งรอก่อนเดี๋ยวแม่หยิบให้น้องก็ไม่ฟังแม่
ถ้าน้องยังไม่รู้เรื่องเลยน้องพูดนิดเดียวเองน้อง
โอ้แม่ขอโทษแม่ขอโทษ
ไม่เป็นไร
เมื่อกี้แม่โมโหลูก
ถ้าโมโหเยอะถ้าโมโหเยอะจะเป็นแม่มด
โอ้แม่เป็นแม่มดเหรอเนี่ยโอ้ยแม่ขอโทษแม่ขอโทษ แม่ไม่เป็นแม่มดแล้ว ที่หลังอย่า ต้องเชื่อฟังแม่นะคะ
ค่ะ